สวัสดีค่ะเป๋าผานะคะค่ะวันนี้เป๋าผาจะมาเปิดตัวนะคะเซ็ตทำสไลม์จัมโบ้ นั่นก็คือนี่เลย นี่ค่ะใหญ่วิสบึ้มมากๆนะคะอันนี้นะเปิดตัวที่พารากอนวันที่สองธันวานี้นะคะตอนนี้นะคะยังไม่มีขายนะคะรับจองที่ ไลน์ แอด Papapha นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ขายขายพร้อมกันทั่วประเทศวันที่สองนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะน้องๆว่างไปเจอกันได้นะคะที่พารากอนร้านชิซุกะนะคะวันนั้นยูทูบเบอร์ไปเพียบมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่ชาชาว่าเป็นพี่สแตมแล้วก็เป็นพวกน้องนนนี่น้องบูมน้องอะไรนะไปกันเยอะมากเป็นทีมเลยค่ะจะไปเปิดตัวสกุชชี่ด้วยแล้วก็มีเปิดตัวชุดสไลม์จัมโบ้ของ Papapha นะคะก็ exclusive นะคะสำหรับร้านชิซุกะเท่านั้นค่ะเซตนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะสั่งจองวันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนธันวาส่งฟรีนะคะสำหรับ Papapha เองเนาะดู ทำได้ทั้งหมดสิบห้ากระปุกค่ะอยากรู้เลยว่าข้างในแถมอะไรบ้างตามไปดูกันเลย ทาด้านี่นะคะคือของในเซ็ตทั้งหมดเลยค่ะไม่มีใครที่จะให้มากเท่านี้มาก่อนนะคะเจพาเนาะก็อันนี้นะคะน้ำยาทำสลามสองขวดเลยนะคะนี่กาวทั้งหมดสี่ขวดนะคะกาวนี่กาวเป็นแบบนี้สี่ขวดนะคะกระปุกนะคะทำได้ทั้งหมดสิบห้ากระปุกค่ะตามนี้เลยนะคะทำเป็นสีต่างๆได้อันนี้คือพี่พาทำเสร็จไปแล้วเซตหนึ่งนะทำให้ดูถ้วยตวงค่ะถ้วยตวงขาดไม่ได้เลยแล้วก็มีไม้พายนะคะให้หนึ่งชิ้นค่ะนี่ค่ะกิมมิคสำคัญคือมีเม็ดมุกให้ด้วยนะคะมุกไม่พอค่ะมีเม็ดโฟมขาวให้ด้วยใครอยากได้เล่นโฟมนะพี่พาเอามาไว้ที่นี่แล้วค่ะแล้วอันนี้เลยค่ะพลาดไม่ได้เดี๋ยวแกะให้ดูเราก็จะมีกากเพชรให้นะคะทั้งหมดสามสีแบบคะแบบเลยสวยมากกระปุกน่ารักเจเลือกเองกับมือนะคะก็จะมีค่าสีไปนะคะบางอันก็จะเป็นสีฟ้าสีแดงสีเขียวนะเดี๋ยวป้าพาให้ดูได้กากเพชรทั้งหมดสามสีนะคะแล้วแต่ว่าคะแบบไหนให้นะคะไม่สามารถเลือกได้ค่ะกากเพชรมุ้งมิ้งมากเลยแล้วก็มีผงมุกให้ค่ะแล้วก็ผงเรืองแสงแบบพรีเมียมมากๆนะคะผงเรืองแสงนี้เรืองแสงมากเดี๋ยวป้าพาจะปิดไฟให้ดูเมื่อทำเสร็จเนาะอันนี้ก็เป็นผงทองนะคะที่น้องๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากค่ะผงทองกับผงเรืองแสงนี่จะมีราคาแพงมากค่ะป้าพาก็แบ่งใส่กระปุกมาให้ด้วยสุดยอดไปเลยถ้วยเล็กนะคะสำหรับใส่น้ำยาทำสไลม์ค่ะแล้วก็ยังมีสีนะคะห้าสีค่ะ มีกลิ่นหกกลิ่นค่ะเปอร์มินต์ค่ะกลิ่นองุ่นกลิ่นเมลอนค่ะกลิ่นใหม่ค่ะกลิ่นบลูเบอรี่แอปเปิลเขียวค่ะและกลิ่นสุดท้ายกลิ่นพีชนั่นเองหอมมากค่ะกลิ่นพีชเนาะแถมเรายังแถมหลอดให้อีกสามอันเพื่อจะเอาไว้เป่าโป่งแถมยังมีถังคนสลาแบบใหม่นะคะแล้ววิธีทำตามนี้นะคะเป็นวิธีทำภาษาอังกฤษให้น้องๆไปฝึกค่ะ <laughs> ที่ไหนได้เราเราไปเปิดตัวพารากอนส่วนมากจะเป็นเด็กฝรั่งมาขอซื้อค่ะเขาจะไม่รู้วิธีทำเพราะฉะนั้นเขาจะฟังเราไม่ออกใครซื้อชุดนี้ไปแล้วทำไม่เป็นมาดูคลิปนะคะโอเคมาถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยวิธีทำอันแรกนะคะให้เราใส่กาวนะคะหนึ่งทับสองค่ะ ใช้ถ้วยตวงอันที่สามนะนี่เอาเปิดเลย พี่พาจะสอนทำอันแรกเนาะ ใส่เข้าไปไม่ต้องใส่เต็มนะคะเพราะมันจะใส่กระปุกยากมากค่ะนี่ค่ะ เราจะใส่เม็ดมุกเข้าไปค่ะ หนึ่งสองคนเลย แกะน้ำยาทำสลาม Papapha กันค่ะซีลไว้ด้วยนะ เราจะใช้ถ้วยนี้ตวงนะคะที่ขีดตรงนี้เลยนี่ค่ะใส่ลงไปเลยคนเลย ต้องคนจนกว่าฟองจะหมดนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องทำให้กระมังสะอาดเลยนะคะเอาสลามชุบชุบชุบแบบนี้ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะนี่เราดู โหสวยมากเลยค่ะเป็นเม็ดมุกอย่างนี้เลยนะคะพี่พาคิดว่าใส่น้ำยาเห็นไหมถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะไม่ค่อยยืดค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะใส่น้ำยาน้อยๆดูเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราใส่กระปุกไว้ก่อน สีเขียวกับสีฟ้านะคะ คนเขาให้เข้ากันค่ะ เป็นสีเขียวสะท้อนแสงเหมือนน้ำยาเอเลี่ยนจริงๆเห็นปะสวยมากเลยอ่ะ ใส่ครึ่งถ้วยแล้วกันนี่ค่ะใส่นิดเดียวเห็นปะนิดเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็พยายามคน ให้หมดฟองค่ะ มันก็จะเป็นเหลวๆหน่อย ถ้าเราอยากให้เขากลับมาแข็งเราก็ใส่น้ำยาเพิ่มแค่นั้นเองเนาะ นี่ค่ะเป็นเหลวๆ นี่ค่ะสลามจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะแต่ว่าติดมือพอติดมืออย่างเงี้ยเราสามารถที่จะใส่น้ำยาสลามลงไปนิดหน่อยได้ค่ะประมาณสักหยดสองหยดเนาะ นี่ค่ะใส่เข้าไปหรือว่าเอามาทามือก็ได้ค่ะมันก็จะไม่ติดแล้วตรงไหนที่โดนน้ำยาสลามมันก็จะไม่ติด อย่างนิ้วชี้เนี่ยไม่ติดเห็นปะแต่นิ้วโป้งเนี่ยไม่โดนเนี่ยมันก็จะติดเห็นไหมคะเราก็จะเอามือไปชุบๆน้ำยาแล้วก็จะทำให้ไม่ติดมือเลยแล้วก็เล่นมันมาก ขัวโบกนี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่มันเหลวกว่าเมื่อกี้นะคะนี่ โอ้ยสวยอ่ะ โดยการใส่สีเหลืองกับสีชมพูค่ะอย่างละหนึ่งหยดเท่านั้น ลองคนเลยสวยมากเป็นสีส้มแล้วทำสลามลงไป นี่เราได้สีส้มมาแล้วค่ะเทคนิคสำคัญที่อยากจะแนะนำก็คือเราค่อยๆใส่น้ำยาแล้วค่อยๆใส่ไปอีกนิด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 ถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบว่าเหลวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆใส่นะคะมันก็จะตึงยืดอย่างนี้แต่พี่พายอยากจะให้เล่นแบบไม่ติดมือมากกว่าเนาะเราทำได้ทั้งหมดสามกระปุกแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบสิบห้ากระปุกเลยค่ะ นี่นะคะเหลือกระปุกสุดท้ายเนาะมันเหมือนกับว่ามันจะไม่พอค่ะแต่มันจะมีก้นๆของกาวอยู่ถ้าเราเอามาหยอดใส่จนหมดเนี่ยมันจะมีก้นๆอยู่อ่ะมันจะพอนะคะนี่พอดิบพอดีนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากเทเนาะเราก็ใส่โฟมหรือว่าใส่กากเพชรเข้าไปมันก็จะแน่นขึ้นมาค่ะนี่ค่ะจะมีก้นๆอยู่อย่างนี้นะคะสามารถเอามาเทรวมก็ได้โดยที่ไม่ต้องตวงก็ได้นี่เทลงไปอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมมันก็จะได้กระปุกสุดท้ายพอดีพอดีแต่ว่าน้ำยา Papapha เหลือเยอะมากเหลือขวดนึงกับอีกครึ่งนึงเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูยา Papapha ยังไม่ได้แกะแล้วก็เหลือนี่ค่ะเยอะมากเพราะเราใช้นิดเดียวก็เป็นสลามแล้วค่ะเราสามารถไปซื้อกาวมาทำได้อีกเยอะเบอร์รังค่ะพี่พาพี่พาจะบอกว่าอันต่างๆลืมใส่กลิ่นนะคะ <laughs> ทำเพลินไปหน่อยเนาะนี่ค่ะใส่กลิ่นประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะก็จะออกกลิ่นดีแล้วนะคะท้ายเราจะเอากากเพชรรวมกันแล้วก็ใส่ผงมุกลงไปด้วยค่ะ ใส่กากเพชรอย่างละหน่อย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสลามทั้งหมดสิบห้ากระปุกก็ทำการใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยแล้วและพี่พาอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำยา Papapha นะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่พาเอาไปตรวจที่แลบมาแล้วนะคะเสียไป เจ็ดพันห้าร้อย เนาะน้องๆไม่ต้องกังวลแต่ถึงจะปลอดภัยยังไงนะคะเล่นเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือด้วยนะคะเล่นสลามเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือกันทุกๆคนเลยเนาะตอนสุดท้ายที่เราจะโชว์ให้ดูก็คือว่าเราน้องๆรู้ไหมคะกระปุกไหนเรืองแสงเราจะดับไฟให้ดูค่ะว่ากระปุกไหนเรืองแสงมากแล้วเรืองแสงเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะคะผงเรืองแสงที่แถมให้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดับไฟกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม นานเป็นไฟนีออนขึ้นมาเลยเห็นไหมจริงๆแล้วต้องมีกี่กระปุกคะสองกระปุกนี่นะคะเป็นกระปุกนี้โหเรืองแสงมากเห็นเปล่า แล้วก็กระปุกนี้นะคะยังมีอีกกระปุกหนึ่งค่ะพี่พาใส่ผงเรืองแสงคือกระปุกนี้จะมองไม่เห็นถ้าเราใส่สีเข้าไปนะคะจะมองไม่เห็นเลยเปิดไฟกันเลยค่ะโอ้ยแสบตานิดๆนะคะเปิดไฟแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วน้องๆคนไหนไปในวันงานนะคะสิบคนแรกค่ะพี่พาจะแจกสลามนะคะคนละกระปุกเลยนะคะมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะไปตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะก็อยากเจอน้องๆทุกคนแล้วก็มาถ่ายรูปกันเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha เรียบร้อยแล้วนะคะแบบใสก็มีเห็นเปล่านี่ใส เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนถ้ายังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ